ไม่มีอะไร ที่ประหลาดใจเพราะว่ามันไปตอกย้ำ ถึงความสับปรับ แล้วก็ความเลวทรามต่ำช้าของคนคนนี้ก็คือ พันตำรวจโท Thaksin ชินวัตร
ค่ะ
งวดนี้เนี่ย สุดยอดของการสับปรับแล้วก็จับจ้วง หมดนะผมว่าเปิดให้กับท่านผู้ชมที่บ้านได้ดูกันทุกคนดีกว่านะฮะแล้วประเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป
ค่ะ
พูดจาออกความเห็นนิดหน่อยในเรื่องของคนที่ที่ เลวทรามต่ำช้าแบบนี้
ค่ะ ไปดูคลิปนะคะที่เดียวค่ะที่
นะไปดูคลิป
เอ เอส ที วี เท่านั้นค่ะ
ดึงเลือกตั้งไปเรื่อยทั้งที่ยุบสภาดึงเรื่อยๆเพราะ เขาไม่ต้องการให้เลือกไงถ้าเลือกก็แพ้ผมอีกเขาเลยไม่ต้องการให้เลือก คนมันคนเขาก็ เขาก็คิดว่าคือวันนั้น สร้างโกหกหมดอะทุกอย่างแล้วตอนนั้นผมจะจับส่วนที่จะฟ้องส่วนที่ คุณ Pream ก็ไปเที่ยวสั่งศาลไม่ให้ดำเนินคดีสั่งอัยการไม่ให้ฟ้องสั่งตำรวจไม่ให้ฟ้อง มันผมเป็นนายกยังไม่มีอำนาจเพราะว่าคุณ Pream แอบสั่งโดยอ้างนายก แล้วก็ไปสั่งหนังสือพิมพ์ให้ตีผมทุกฉบับโดยไม่ฟ้องตีไปเลย ทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าโกหกทั้งหมด
คนโง่ค่ะที่ไม่ทราบความจริงเนี่ยเชื่อค่ะ
โง่มันคือมันมันบางทีบางครั้งก็เห็นใจเขาเหมือนกันเพราะว่าหนังสือพิมพ์พูดทุกวัน อ่าเขาเขาก็ไม่รู้จะเอาข่าวสารที่ไหน
นักศึกษานะถ้าเปิดเน็ตดูนะคะเขาเชื่อพวกเน็ตพวกนั้นนะนักศึกษานี่ก็งี่เง่าเหมือนกันโง่
แต่นี่ก็
ประชาชนจะลุกขึ้นมา
ผมว่าเขาคงสักพักเขาคงรู้ว่าเขา สุดท้ายพยายามจะเล่นงานผมไม่รู้กี่เรื่องเล่นไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไร ทำแต่งาน
ก็
ไม่รู้จะพูดยังไงสำ